ช่วงนี้ชมรายงานพิเศษกินลูกชิ้นสบายใจแยกถ้วยน้ำจิ้มส่วนตัวป้องกันโรคโควิด -19 ค่ะ
ทุกวันที่หน้าร้านลูกชิ้นยืนกินอุทัยวรรณซึ่งเปิดขายตรงข้ามหงทองตลาดวารินชำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีจะมีลูกค้าเข้ามาซื้อและยืนทานลูกชิ้นที่หน้าร้านอย่างต่อเนื่องแต่ในช่วงที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทางร้านก็มีการปรับกลยุทธ์รับมือเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าคือจากเดิมลูกค้าที่ยืนทานหน้าร้านจะจิ้มน้ำจิ้มในถ้วยที่ทางร้านจัดให้ซึ่งจะเป็นน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มรวมแต่ในช่วงนี้ทางร้านมีถ้วยเฉพาะให้ลูกค้าซึ่งเป็นถ้วยพลาสติกขนาดเล็กเมื่อทานเสร็จก็สามารถทิ้งได้เลยทันที คุณแม่บัวทองเจริญวงศ์เจ้าของร้านบอกว่าเพื่อความปลอดภัยและป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ทางร้านได้ให้บริการลูกค้าที่ชอบยืนทานลูกชิ้นโดยแยกน้ำจิ้มใส่ถ้วยให้ ส่วนลูกค้าที่มาซื้อลูกชิ้นที่ร้านก็จะมีทั้งขาประจำและขาจรอย่างต่อเนื่องโดยมีทั้งซื้อกลับบ้านและยืนทานที่หน้าร้านจนกลายเป็นวัฒนธรรมการยืนทานลูกชิ้น ส่วนน้ำจิ้มของทางร้านก็แซ่บถึงใจด้วยสูตรน้ำจิ้มเฉพาะทางร้านมีให้เลือก2รสชาติคือรสเผ็ดมากและเผ็ดน้อยนอกจากนี้ยังมีผักและเครื่องเคียงไว้บริการลูกค้าด้วย สำหรับราคาลูกชิ้นที่ร้านอุทัยวรรณขายเพียงไม้ละ5บาทและ10บาทซึ่งมีให้เลือกหลากหลายทั้งลูกชิ้นเอ็นหมูเอ็นไก่เอ็นเนื้อลูกชิ้นเนื้อและลูกชิ้นปลา คุณแม่บัวทองบอกด้วยว่าถึงแม้ว่าต้นทุนจะเพิ่มขึ้นแต่เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าทางร้านก็ยินดีให้บริการถือเป็นการร่วมด้วยช่วยกันเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19
ร้านของเราอยู่ที่หน้าบ้านของท่านนายกนะคะ แล้วก็ตรงข้ามกับ ไอ้ร้านหงทองใหญ่ของวารินชำราบนะคะ ค่ะ
เห็นที่นี่มีการแยกถ้วยน้ำจิ้ม
ค่ะ ก็พอดีมีเชื้อโรคระบาดหนัก ก็เลยป้องกันตัวเราเองมั่งป้องกันลูกค้าให้ปลอดภัยนะคะ ก็ช่วยๆกันรักษา ความปลอดภัยค่ะ ก็จะถามลูกค้าว่าทานที่ร้านหรือเปล่าคะ ถ้าทานที่ร้านก็มีถ้วยน้ำจิ้มแยกให้นะคะ มีถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ก็แล้วแต่ที่ประมาณ แล้วก็มีจะแนะนำว่ามีลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลา แล้วก็มีเกี๊ยว แต่ตอนนี้ทอดเกี๊ยวยังไม่ขึ้นค่ะ มีเกี๊ยวมีปลา มีเอ็นทอด มีเนื้อทอด เนื้อไม้เล็กไม้ใหญ่ ถ้าไม้ใหญ่ก็จะไม้ละ10 บาท แล้วก็มีฮอทดอกปลาหมึกด้วยค่ะ มีปลาหมึก มี ฮอตโบนะคะ แล้วก็มีสโมกกี้ค่ะ แล้วก็ถ้า จะเป็นไม้ใหญ่ก็10 บาท ไม้เล็กก็ไม้ละ5ค่ะ รวมถึงตรงที่ซึ้งนะคะ ในเมื่อมันเกิด โรคภัยอย่างนี้ เราก็ไม่รู้ว่าใครจะมาติด ใครจะไม่ติด ก็เลยทางสาธารณสุขคนก็เตือนให้พวกเรารักษาความปลอดภัยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ก็มีผลกระทบก็ คงมีอยู่หรอก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็คิดว่าพออยู่ได้ค่ะ พอช่วยๆกันค่ะ เพราะว่าเราก็ขายไม้ละ5กับไม้ละ10ก็ไม่ขึ้นราคาค่ะ แต่ว่าทำยังไงก็อยากให้ลูกค้าปลอดภัย ค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันสถานการณ์ดีขึ้น เราก็คงสบายใจค่ะ
ขณะที่ลูกค้าบอกว่าการยืนทานที่หน้าร้าน นอกจากจะได้ทานลูกชิ้นที่ทอดเสร็จร้อนๆ ยังได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ระหว่างลูกค้าและแม่ค้าด้วย นางสาวเพชรรุ่งเบ้าทอง หนึ่งในลูกค้าที่ซื้อลูกชิ้นของทางร้านบอกว่า การที่ทางร้านมีถ้วยน้ำจิ้มแยกให้ ส่วนตัวรู้สึกสบายใจและปลอดภัยมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในขณะนี้
ปลอดภัยคือมันมีความเป็นส่วนตัวเราไม่ต้องไปจิ้มรวมกันข้างในอาจบางคนอาจจะเป็นโรคติดต่อหรืออะไรก็ตามที่เราไม่ทราบมันจะแฝงมาจากไอ้ที่เรากัดแล้วก็จุ่มทีนี้ถ้าเรามีการแยกถ้วยน้ำจิ้มขึ้นมาปั๊บเราก็มาจิ้มทานอย่างเงี้ยของเราเป็นส่วนตัวเราจะรู้สึกปลอดภัยขึ้นนะคะ